ไม่ได้ ตบด้านหลัง มึงก็โยนออกมาสิ เอ้า อะไรเนี่ย สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับในเกม Slam Dunk อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นตัวโคชิโนะ นี่ เป็นตัว SG นะครับ ตัวนี้ก็จะเด่นเรื่องของการชู2แต้มแล้วก็3แต้มนะครับ เป็นตัวราคาถูกด้วย 4,000 เหรียญ ตัวนี้ก็ค่อนข้างพิ้วใช้ได้เลยนะครับ มี skill โยกแล้วก็ ส่งบอลเร็วด้วย เดี๋ยวผมจะพาไปดู rune ที่ผมใช้เลยดีกว่า นี่ก็จะเป็น rune นี้นะครับ rune ผมก็147 เองนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็หลักๆก็จะเน้นไปทางของยิง3แต้ม แล้วก็มีชุดกลางอีกนิดนึง แล้วก็จะมี ของเป็นการรบกวน โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ rune เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าครับ ไป มาครับ ได้ด้วยเวย อันนี้อุ๊บ สวย ลูกแรกมาแล้วเว้ย เฮ้ย ไม่ลงหรอก ยัง เฮ้ย โอ้จิ๋วแต่เจ๋ว จะสกรีนทำไมวะน่ะ เอาไป เฮ้ย เฮ้ย ล้มเลยเหรอ โหถ้าส่งมันเคลี้ยงเลยว่ะ เพื่อน ไม่ได้วะ โอเค ไม่สนใจอยู่ ก็ไม่สนใจไง ไม่ได้ ตบด้านหลัง มึงก็โยนออกมาสิ เอ้า อะไรเนี่ย ชุดทันทีทันใด โอเค3แต้มลูกแรกมา เพื่อนเรานี่อะไรเนี่ย เฮ้ย โหไม่ทันว่ะ ดังหรือเปล่า โอ้สวยมาก เพื่อนมึงวิ่งไปเก็บ ไป ขาหักไปเลย ไม่ลง ตัวนี้วงในนะครับ เรารอตบดีกว่า โอเค ไปปิดมันเหมือนเดิมไปดีละ Fadeaway โล่งๆโอเค เรานำอยู่เรานำอยู่ เฮ้ยชูดอีกแล้ว สวย rebound ดีมาก alley-oop ไหม เอาไปดิ โอเค center เราเอาเรื่องนะครับ ระเบียนตีใช้ละ เฮ้ยโล่งๆโอ้โห ไม่ได้ละ เพื่อนเดี๋ยวเราเล่นเอง วิ่งกลับมาตี หน้าด้านมาก <laughs> เกือบแล้ว เรามีเราก็ใช้นะครับเราจะไม่กัก ยังไง ไปไหนอะ โหวิ่งออกมาชูดด้วยโอ้โห เทคนิคอะไรเนี่ย รอก่อน ชุดธรรมดาพอโอเค นี่ไง โยกตามเฮ้ยไปไหนอะ เฮ้ยไม่ทันโอ้ตัวมันกระโดดได้ เออ เวลาหมดแล้วเสียใจด้วยน้อง <laughs> ทีมเรากันดีมากเลย เซนเตอร์เราเล่นดีเลยครับ ไม่ลงนะ โอ้โห เซนเตอร์เขาก็ใช้ย่อยเฮ้ย3แต้ม มันยิงได้ที่ไหนแล้วตัวนั้นน่ะ <laughs> เฮ้ย ไปรบกวน เฮ้ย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  เฮ้ยหลอกโอ้โห มันมีงึงงักด้วยทุกคน เอาเว้ย เราวิ่งออกมาแล้วก็ชูด3แต้มแบบนิ่มๆโอ้โหโดนรบกวนด้วยนะเนี่ย ถือว่าเราแม่นใช้ได้ นี่ไงตบอีกด้านหลัง ชูดอีกลูกหนึ่ง โอ้โห อยู่ดีๆก็แม่นกินอะไรมาเนี่ย เฮ้ยโอ้โหไม่ทันด้วย อีกลูกหนึ่งไปเฮ้ย ทำไมมันแม่นจังเลย ตบ โอ้โหมันเล่นเร็วมันเล่นต่อบอล แต่เราทิ้งห่างแล้วเรามีอันตีอีกรอบแล้วอ่ะเราเร็วมากเลย เฮ้ย เอ้าวิ่งชนใครเนี่ย เฮ้ยเราวิ่งชนเมื่อกี้เราล้มเลยอ่ะ แล้วตัวเราเล็กด้วยไงประเด็น เฮ้ยเพื่อนเราบล็อกดีจัด มันเฟี้ยงมันหลอก เพื่อนเราก็บล็อกอีก3อีกเราก็วิ่งมา โอเค เฟส3แต้ม ไม่ลง
どうだ見たか。
เฮ้ยมาชูดเลยเหรอโอ้โห แม่นจังเลยอ่ะ ทำไมเขาแม่น โอ้โหเราก็เล่น3เหมือนกันเหรอเนี่ยมันไม่ลงตัวมันชุดไม่แม่น โอ้โหปิวหมดทั้งวง <laughs> ตัวนี้มันจะชูด ไม่ได้หรอกนี่ไง ถึงเราจะจิ๋วแต่เราก็ rebound ได้นะ วิ่งออกขวามา เอ้า <laughs> เอาไปชนใครอีกแล้วอ่ะไม่เราบอกบางจังเลย เราบอกบางจัดเลยอ่ะ ลูกสุดท้ายขอปิดเกม ด้วย ultimate ของฉัน โอเคก็ชนะไป26แต้ม เอ้ยเราก็ได้ M ไปนะครับโอ้โหยิงไป20คนเดียวคูราว่าไม่ทำแต้ม <laughs> อะไรเนี่ย 0-0 โอ้โหคูราว่าเรา ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวโคชิโนะนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยครับสำหรับตัว ราคา 4,000 เหรียญ ค่อนข้างถูกเลยนะครับ 3แต้มก็ถือว่าแม่นใช้ได้เลย แต่ถ้าไปเทียบกับตัวมิซี่ก็แม่นกว่าอยู่แล้วครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวทางเลือกอีกตัวหนึ่งครับสำหรับใครที่ไม่มีมิซี่ ก็ใช้ตัวโคชิโนะตัวนี้ได้ 3แต้มก็ถือว่าโอเคเลยครับ2แต้มก็ดีเหมือนกันครับ ก็แนะนำครับตัวนี้ รูนก็ตามต้นคลิปนะครับที่ผมใช้ชู3แต้ม กับ2แต้มเป็นหลักนะครับ ตัวนี้ก็ ส่งบอลดีเหมือนกันนะครับส่งบอลเร็วครับถือว่าหลากหลายอยู่ ก็เอาไปปรับใช้กันได้นะครับสำหรับโคชิโนะ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ โคชิโนะตัวนี้ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ